สวัสดีครับ <laughs> อันนั้นนักวิชาการใหญ่เพิ่นว่ามีแต่หลักการนะครับพี่น้องเอ้ย <laughs> เลี้ยงหันเลี้ยงนี่ก็โป้ยนะครับพี่น้องเอ้ยหลักการจนว่านะครับพี่น้องโครงการเพิ่นนะครับ <laughs> เออบัดคำเว้าความคุยเนี่ยโอ้ยนะพี่น้องเอ้ยโครงการใหญ่ขนาดนะครับ เอฟ ซี เป็นตะรวยแต่ได้บ่ฟังเพิ่นเว้า <laughs> เป็นตะรวยแต่ได้พี่น้องนะอีหลีได้เออเฮ็ดหยังก็ล้มเหลวกูอันนะครับพี่น้องเอ้ย เออล้มเหลวกูอันนะครับพี่น้องแล้วก็เบิดเงินนะบ่ได้น้อยนะพี่น้องเอ้ยเออผู้เป็นพ่อเด้อพี่น้องเบิดเงินบ่ได้น้อยนะพี่น้องเอ้ยกับหมอนี่ก็อีหลีนะครับ เออ แต่แรกก็เฮ็ดหันเฮ็ดนี่ก็ล้มเหลวกูอันกูอย่างพี่น้องเอ้ย อืมสิไปทางด้านหยังสตูดิโอก็ไปไม่รอดนะพี่น้องหมดบ่ได้น้อยพี่น้องนะครับ เอฟ ซี อืม ไปเรื่องนงเรื่องหนูอีกเรื่องหันเรื่องนี้ไปนาเต็กนะครับ เอฟ ซี แต่ว่าไม่เห็นผลสำเร็จสักอย่างสักอันนะครับ เอฟ ซี พี่น้อง <laughs> เลี้ยงงัวก็งัวตายพี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะมีหมดเนาะพี่น้องเอ้ย เว้าเป็นตะรวยเป็นตะหั่งได้ไดพี่น้องเอ้ยเป็นตาจะอ่อนได้ไดคำเว้า <laughs> อีหลีนะครับพี่น้อง อ่า คลิปนั้นมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคดีหรอกนะครับธรรมะสอนใจนะครับสวัสดีครับ อ่า พ่อแม่รังแกสัตว์นะครับก็แบบนี้แหละนะครับอ่า คลิปนั้นมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับอะไรกับคดีหรอกพี่น้องนะครับมันไม่มีอะไรนะครับแค่ออกมาพูดนะครับอยากให้มันเป็นประเด็นอยากให้มันเป็นกระแส อยากให้คนเข้าไปดูอยากให้คนเข้าไปฟังนะครับพี่น้องก็อยากให้เปิดอยู่นะครับ เอฟ ซี มึงสิจงไว้หาสแต็กหยังแม่นบ่พี่น้อง <laughs> เออสิมาเว้าแบบแง้มออกมาทำไมขนาดอียานเว้ากับมันบ่มีหยังอียานเว้านะเออ อียานเว้ามันก็บ่มีห้าหยังนะครับอืมกับคลิปอันนี้ นะครับพี่น้อง เอฟ ซี อีหลีนะครับมันบ่มีหยังนะครับเชื่อคอยนี่ เออพี่น้องฟังมา สองสาม ปีนี่ฟังมันเว้ามานี่ พี่น้องก็ยังบ่ฮู้จักอยู่บ่ซุเจ้ายังบ่ฮู้จักอยู่ว่ามันตั๋ว มันเป็นคอนเทนต์สร้างประเด็นนะครับพี่น้องอีหลีนะครับอ่า เป็นความจริงเลยทีเดียวนะครับพี่น้องเจ้าไปเชื่อมันก็บ่ได้สแต็กเข้าเลยพี่น้องเอ้ยนะครับ อ่าอีหลีนะครับ อืม แต่ก็สิมีแผนการหยังแหละโอ้ยนะครับพี่น้องเอ้ยเออจักสิมีแผนการหยังดอกพี่น้องนะครับอืม เหลี่ยมเขาหลายได้พี่น้องนะครับ เอฟ ซี เจ้าคิดบ่ทันดอกนะครับ <laughs> เจ้าคิดบ่ทันดอกนะครับอืมเหลี่ยมเขาหลายเด้อนะครับพี่น้องเอออีดีนะครับ อืม คิดบ่ทันดอกกูเจ้าไปบ่ทันมันดอก เออ ไปบ่ทันมันดอกนะครับ เอฟ ซี เออมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคดงคดีนะครับพี่น้องเอ้ยนะครับมีแต่แนวผุดผุดโผล่โผล่ขึ้นมาแล้วบาดนี้ พอเรื่องราวมันจะจบจะสิ้นนะครับพี่น้องกล้องวงจรปิดก็มาคลิปก็เสียงก็มานะครับ เอฟ ซี ไม่ยังสีมาอีกเนาะ <laughs> บาทนี้นะครับ อ่า นะครับอืมพอเห็นมันมีเสียงพอมีประเด็นนะนะครับพี่น้องอ่า ส่วนที่เราอยู่นี่เราก็รู้อยู่แล้วนะครับว่ามันเป็นยังไงเกิดยังไงนะครับก็มีแต่พี่น้อง เอฟ ซี ที่อยู่ข้างนอกนั่นแหละที่ยังไม่รู้นะครับลื่นอ่า ตื้นลึกหนาบางนะครับพี่น้องกับเรื่องที่มันเกิดขึ้นนะครับ เอฟ ซี อืม ว่าเรื่องอที่มันเกิดขึ้นนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่อยู่ ตรงนี้นะครับพี่น้องอยู่หมู่บ้านนี้นะครับกับ ละแวกนี้นะครับ เอฟ ซี พี่น้องเนาะ มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคดีนะพี่น้องเนาะตอนที่มันเกิดเหตุมันก็ไม่ได้อยู่นะพี่น้อง เอฟ ซี ไม่ได้อยู่นะครับพี่น้อง มันไปใสล่ะพี่น้องนะครับ เอฟ ซี อืม มันไปใสผัดรู้ทุกอย่างรู้ทุกเรื่องนะครับ เอฟ ซี อืม ก็ไอ้นี่มันก็ไม่อันนั้นกับลุงอยู่แล้วนะครับพี่น้องเพราะอะไรนะครับตอนนั้นเนาะลุงก็เป็นคนพูดตรงๆตรงไปตรงมาไอ้นี่ก็เกิดไม่พอใจนะพี่น้องอืมเป็นลูกชายคนเดียวด้วยนะครับพี่น้องตอนนั้นเนาะ ลูกชายคนเดียวด้วยนะครับซึ่งเอาแต่ใจตัวเองนะครับพี่น้องนะครับ อ่าก็มีคนให้ท้ายนะครับพี่น้องมีคนให้ท้ายอยู่ นะครับอืม ปล่อยด่าสุมือสุเวนอยู่โอ้ยไปสิอยู่ได้นะครับพี่น้องเนาะเออใครจะไปอยู่ได้นะครับพี่น้องปล่อยด่าสุมือกูเวนเนาะ เออ ลุงก็ได้มาขออยู่กับโพนี่แหละนะครับเราก็เอออีหลีนะครับว่าเชื่อไปถามโพว่าเออเราเพิ่งได้ตายอยู่นะครับเดี๋ยวนี้เออ นะครับที่อยู่ได้ครับใจมันอยู่ ยากนะพี่น้องอืมอีหลีนะครับอืมตั้งแต่พูนนะครับพี่น้อง อืม นะครับพี่น้อง เอฟ ซี หอบลูกจูงเต้ามาหอบลูกจูงเมียมาพี่น้องเอ้ยนะครับอืม ทั้งไห้ทั้งห้องเรากับพี่น้องเอ้ยเหลือใจนะครับพี่น้องอีหลีนะครับพี่น้องอืมก็เป็นตายีดูสงสารอยู่ได้พี่น้องเอ้ย ถ้าเกิดกับใครเนาะนะครับพี่น้องเนาะอืมพวกก็ เอามาว่าให้อยู่นี่แหละนะครับไม่เสียค่าน้ำค่าไฟเอานะครับพี่น้องเนาะมันก็แบบนี้แหละนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ฟังเต้ลูกชายผู้เดียวนะครับพี่น้องโดยไม่รับฟังคนอื่น นะครับ มันก็เป็นแบบนี้นะครับเรื่องราวมันนะครับ ถ้าคนอื่นนี่ นอนเว้นมันก็ผิดนะครับ จะเป็นลูกเขยเนาะ จะลูกชายมันยังก็ดีเบิดนั่นแหละนะครับ พี่น้อง อืม ดีเบิดนะครับ ก็เป็นแต่น่าสงสารอยู่นะพี่น้องเนาะ ลุงมาแต่กรุงเทพใหม่ๆ มันก็ มันบ่มีหยังพี่น้องเนาะ มันบ่มีหยังเนาะพี่น้อง มาตั้งหลักใหม่ มาเริ่มใหม่นะครับ เริ่มนับหนึ่งใหม่นะครับ เอฟ ซี พี่น้อง อืม ก็ไปดูถูกดูแคลนเขาแนวนั่นแนวนี่แหละว่าเขาบ่มีนั่นบ่มีนี่นะพี่น้อง มันสิมีจังไดนะครับ พี่น้อง เออ มาเริ่มมาตั้งตัวใหม่นะครับ พี่น้อง มาสร้างครอบครัวใหม่นะครับ เออ มันก็บ่มีแล้วนะครับ พี่น้อง เพื่อสิหาเพื่อสิเก็บสิกำเนาะพี่น้องนะครับ เอฟ ซี อ่า กว่าจะตั้งตัวกว่าจะเก็บจะกำอยู่บ้านนอกก็รับจ้างก็ห้วยพี่น้องนะครับ เอฟ ซี บ่ได้แพงคือคู่มือได้นะครับ วันละสองร้อยนึงได้ อ่า อย่างหมานก็สองร้อยห้าสิบนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ก็พอได้อยู่ได้กินไปมื้อๆนั่นแหละนะครับ อืม เขาก็กู้ก็ยืมมานะครับ กู้ก็ต้องธกสมานะครับ พี่น้องเอ้ย อืม เขาก็ดิ้นรนนั่นแหละ พี่น้อง ดิ้นรนทุกคนนั่นแหละ พี่น้อง อืม อยู่ในครอบครัวเขาก็ดิ้นรนทุกคนนั่นแหละ ก็เป็นหนี้เป็นสินกันทุกคนนั่นแหละ ผมก็เป็นหนี้เหมือนกันนะครับ พี่น้อง ก็กู้ก็ยืมมานี่แหละนะครับ พี่น้อง ถ้าไม่กู้ไม่ยืมมาก็ พ่อแม่ก็บ่มีให้สิไปเอาสายนะครับ พี่น้องเอ้ย นะครับ อืม ก็หาด้วยลำแข้งของตัวเองนี่แหละนะครับ พี่น้อง อืม เพื่อจะมาสร้างบ้านสร้างเรือนนะพี่น้อง เอฟ ซี อืม แล้วก็ไปกู้ไปยืมมานะครับ พี่น้องเนาะ อีหลีนะครับ อืม แล้วก็ อ่า สู้ซนนะพี่น้องลุงก็เนาะ เออ ทั้งกรีดยงกรีดยางนะครับ พี่น้องเอ้ย อืม บ่ได้อยู่ซื่อๆ บ่ได้นอนเว้นนะครับ อืม กลางเว้นก็เฮ็ดเวียกแนวอื่น กลางคืนก็ไปกรีดยางจักแต่สวนนะพี่น้องเนาะ เพราะอะไรนะครับ เพื่อเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียนะครับ เอฟ ซี เขาก็ไม่ได้คนเป็นคนขี้เกียจพี่น้อง ไม่ได้นอนเว้นอยู่นะครับ เขาก็ทำงานทำมาหากินนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี เออ เขาก็ทำมาหากิน เออ เลี้ยงปากเลี้ยงท้องเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเขานะครับ อืม เราก็ทะเยอทะยานอยากได้อยากมีนะครับ พี่น้องไม่ใช่ว่าโอ้นะครับ นอนเว้นอยู่ นอนจนปีดินอยู่ เออแบบนั้นก็ยังพอว่า อันนี้เราก็เห็นอยู่นะครับ พี่น้อง เออ เขาเป็นคนขยันนะพี่น้องเนาะ อืม มาอยู่ด้วยได้ซ้ำนี่ก็ด้วยน้ำพักน้ำแรงก็โอ้ยนะครับ พี่น้องเอ้ย อืม เหลือเฟือแล้วนะครับ พี่น้อง อืม ได้ปานนี้แล้วนะครับ หาด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองนะครับ ส่วนมึงล่ะ อืม มึงดี อืม ถ้าพ่อแม่บ่หาให้มันก็ไม่ได้นะครับ พี่น้อง อืม บ่ได้นะครับ อืม อันนี้เขาหาด้วยน้ำพักน้ำแรงเขา อืม อีหลีนะครับ พี่น้อง พ่อแม่เปิดอุ้มสู้เอาอยู่นะครับ อุ้มเอาอยู่ สู้เอาอยู่นะครับ พี่น้อง อีหลีนะครับ พี่น้อง อืม